ไก่เข้าคอนมิดอ้อยต่อย ใจข้อยแห่งพะวง คิดถึงนัก คิดถึงนัก คิดถึงเจ้า สองตาเฒ่า
จากมาไกล จากพื้นดินภูไทไกลบ้านมา ดังนกโบยบินลัดฟ้า มาไกลสุดตา เป็นมาดามอังกฤษ รัก วิถีชีวิตบ้านเกิด มาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านบ้าน
มื้อนี้ทำความสะอาดคอกไก่เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่งแหน่ <laughs> อ้าว พ้อไข่พี่น้อง <laughs> เก็บไปงวดหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ออกมาแล้ว ไข่สีเขียว ไข่สีเขียวพี่น้อง สวยงาม สวยงามนะคะ มื้อนี้ได้สี่หน่วยจากคอกไก่ที่ไก่หกโตเนาะค่ะพี่น้อง งามอีกแล้ว <laughs> ไข่โปรดค่ะ สีเขียวค่ะ อันนี้คือเฮาเคลียร์เนาะค่ะเนาะ เคลียร์ขี้เลื่อยออกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอาขี้เลื่อยใหม่มาใส่ลงไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง นี่เฮากวาดออกมาแล้วนะคะพี่น้อง นี่ คือขี้เลื่อยเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปูพื้นให้ไก่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาเปลี่ยนทุก 2 อาทิตย์นะคะ บัดที่นี่เนาะค่ะ นี่ก็เฮาสิมาเว้าถึงค่าใช้จ่ายนะคะ ที่มีเพิ่มนะคะ ก็คือส่วนนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้ไปใช้ในพวกในการสิเอิ้นจั่งใด เกษตรอย่างอื่นเนาะค่ะ จึงเป็นปุ๋ยผักปุ๋ยหยังจั่งซี้ เฮาก็บ่ได้เอาไปใช้หลายนะคะ แต่ว่านี่เฮาเปลี่ยนทุก 2 อาทิตย์ พี่น้องนะคะ เฮาก็สิใส่ขยะเนาะค่ะ เป็นขยะทางอันคันโซนะคะ เพิ่นมาให้กับขยะสี ขยะตัวนี้นะคะ พี่น้องนะคะ นอกจากนี้แล้วเฮาก็ยังมีเพิ่มอีกเด้อค่ะเด้อนะคะ เพิ่มอีกสองถัง เฮาซื้อมาเป็นพิเศษนะคะ ถังหนึ่งนี่ 40 ปอนด์เด้อค่ะพี่น้อง เฮาซื้อมา จ่ายเพิ่มนะคะเนาะ บัดทีนี้ในการเอาไปถิ่มเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาไปจ้างอีกเด้อค่ะพี่น้อง สิบอกให้ <laughs> แม้เฮาสิไปไว้ฟาร์ม เฮาก็ต้องไปเสียค่านะคะ ค่าเอาถิ่มลงอีกเนาะค่ะเนาะ ถิ่มไว้ในที่ของเขาเจ้าเนาะค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสิทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ สิมาเว้ารายละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ค่าใช้จ่ายในส่วนไหนที่เฮามีเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นตัวดับกลิ่นนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่ากลิ่นเยี่ยวไก่นะคะ มันสิแฮงมากๆเลยนะคะพี่น้อง เฮาก็เอาตัวนี้นะคะเนาะ เอาโฮยนะคะพี่น้อง เอาโฮยข้างหน้า เอาโฮยบ่ให้ดับกลิ่นนะคะพี่น้อง ปกติแล้วคุณสามีสิเป็นคนโฮยนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นกลับมาก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าต้องไปซื้อขี้เลื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ขี้เลื่อยมาเพิ่ม เพราะว่าบ่พอกับคอกใหญ่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเทเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มาเบิ่งเนาะ มื้อนี้เพราะว่าพี่วีทำความสะอาดนะคะพี่น้อง ก็สวัสดีค่ะนะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นภาพบ่น่ารักนะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า โอ้ยนะคะ เป็นตาเลี้ยงไก่นะคะ ถ้าเฮาเลี้ยงบ่หลายนะคะ ก็สิโอเคอยู่นะคะ ในส่วนนี้นะคะเนาะ อันนี้เป็นหยังพี่วีใส่หน้ากากนะคะพี่น้อง เฮาเปลี่ยนพื้นนะคะ ขี้เลื่อยนะคะพี่น้อง อ่ะ ขอปรับกล้องใช่ไหมคะ เฮาเปลี่ยนพื้นนะคะพี่น้องนะคะ ขี้เลื่อยนะคะ ขี้เลื่อยนี่ฝุ่นหลายมากๆเลยนะคะ ถ้าผู้ใดเป็นหอบหืดนะคะ เป็นอัสมาหรือเป็นหยังประมาณนั้นนะคะพี่น้องนะคะ ก็ต้องดูแลเจ้าของนะคะ ใส่หน้ากากดี อันนี้พี่วิใส่สองชั้นเลยนะคะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขี้เลื่อยนะคะ ว่าเขาบรรจุมาในแบบใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไอ้นี่ก็คือเป็นกระสอบใหญ่เด้อค่ะ เด้อกระสอบใหญ่ <laughs> เป็นกระสอบใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือการเหลือนะคะ เหลือมาจากคอกน้อยนะคะพี่น้อง เฮาก็รอคอกใหญ่ รออันส่วนหนึ่งสิมานะคะ มาสมทบอยู่นะคะเนาะ คุณสาเพิ่นออกไปซื้ออยู่นะคะพี่น้องนะ บังเอิญมันบ่พอนะคะ ตอนแรกเพิ่นบอกว่า ล้างแต่คอกน้อยนะคะ เปลี่ยนแต่คอกน้อยก็พอ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่วีน่ะเป็นคน <laughs> เฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดให้แล้วเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็เลยจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ คลีนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ รออย่างเดียวคือขี้เลื่อยอย่างเดียวนะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละนะ เขาบรรจุมาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ตะลิโตนแต่ว่าที่นี่กระโดดลงนะ เจ็บตีนซะแล้วเนาะ ไก่ข่อย นี่พี่น้องมาแล้วเด้อค่ะ นี่คือถุงใหม่ๆเขาเด้อค่ะ นี่นะ มาฮอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิเปิดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดห้อยให้เต็มเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอเคพี่น้องนะคะ ในที่สุดเฮากะเรียบร้อยนะคะ เบิ่งแหน่นะคะ ถึงเวลาไก่สิเข้าคอนแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ <laughs> ย่างผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ประตูช่องนะคะ ช่องมาเข้าห้องนอนนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะ เรียงแถวกันเข้ามานะคะ ตัวนี้น้อยนี่นะคะเนาะ อาราคานาของเฮานะคะเนาะ นะคะ ออกไข่สีฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ตามมาด้วย White Dot Brahma นะคะ พี่น้องเนี่ยเริ่มเข้าคอนแล้ว <laughs> เริ่มเข้าคอกแล้วนะคะพี่น้อง ก็พอดีเฮาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนขี้เลื่อยได้พอดีเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้ก็โดนๆ เนาะค่ะ ช่วงนี้เฮาสิได้เห็นภาพตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ำแล้ว ปกติแล้วอากาศบ่ดีค่ะพี่น้อง มันสิหนาวมาก มื้อนี้อากาศโอเคอยู่ จบเจืออยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ถือโอกาสเนาะค่ะ พี่วิถือโอกาสเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เอามาให้เพื่อนๆ เนาะค่ะ ได้ชมนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ หลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาบ่อนนอนแล้ว นะคะ ก็เริ่มกระโดดขึ้นคอนนะคะพี่น้อง เมื่อกี้นี่จับภาพบ่ทันค่ะ สวยงามเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งภาพไก่ขึ้นคอนแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีเนี้ย ไก่เมืองนอกขึ้นคอนเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> ก็บ่ต่างกันเนาะค่ะเนาะ กับบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ คอนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ยังอ้อมๆ แอ้มๆ อยู่ สิขึ้นหม่องใดเนาะ บัดทีนี้เนาะ ตัดสินใจยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่นะคะ อันนี้บลูบรามาเนาะค่ะพี่น้อง ไก่เข้าคอนมิดอ้อยต่อย ใจข้อยแฮ่งพะวง คิดถึงนัก คิดถึงนา คิดถึงเจ้า สองตาเฒ่าอยู่ไทย คิดถึงนา หลายปีแล้วที่ลูกได้จากมา กาลเวลาผันเลือนเคลื่อนคล้อยไป คิดฮอดบ้านพี่น้อง <laughs> ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เอาบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มาให้เบิ่ง ว้าว นะคะ ไก่กำลังสิขึ้นคอนพี่น้องนะคะ ตะเว็นค่ำคล้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาได้ป้ายมาเนาะค่ะเนาะนะคะ จากวัดอรุณของเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะ เป็นป้ายโคกหนองนาแห่งศรัทธาประเทศอังกฤษเนาะค่ะพี่น้อง วัดอรุณสหราชอาณาจักร เมืองนอริชนะคะ มื้อนี้พี่วีก็เลยถือโอกาสเนาะค่ะ เอาเข้ามาไว้นะคะ เอาป้ายขึ้นพอดีนะคะ ในคอกไก่ของเฮานะคะ เอาไว้ข้างนอก ย้านลม ย้านฝน ย้านหิมะนะคะ เฮ็ดให้นะคะ ป้ายของเฮาเสียหายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยเอาเข้ามาหลบลมหลบฝนหลบหิมะอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ โชว์นะคะ โชว์พี่น้องนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ